สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พบกับ อี พี ที่สี่นะคะ บ้านสวนลมูลรักจัง จะพาเพื่อนๆมาชมต้นผลไม้ในสวนอีกครั้งนะคะ เพราะว่ายังไม่จบ <laughs> มีเยอะเหลือเกิน เดี๋ยวทำจบทีเดียวยาว มันจะยาวไป เดี๋ยวเพื่อนๆจะดูไม่จบนะคะ นี่ อี พี ที่สี่ก็จะพามาชมต้นผลไม้ที่ชื่อว่าต้นส้มโอ อันนี้ค่ะ เป็นส้มโอ ส้มโอ แป้น สีทองหรือเปล่า เอาอีกแล้ว จำพันธุ์ไม่ได้อีกแล้ว <laughs> เอาเป็นว่าต้นส้มโอแล้วกันนะคะเพื่อนๆ เขาจะออกใบสีเหลืองนิดนึง เพราะว่าน้องไม่ได้ปุ๋ย คุณแม่ไม่ดูแล <laughs> ต่อไปนี้จะดูแลให้ดีกว่านี้นะคะ <laughs> ผ่านไปค่ะ ต้นส้มโอนะคะ อยู่แถวที่สามนะคะ ถัดมานะคะ นี่ก็คือต้นส้มโอเหมือนกัน ส่วนใหญ่รักจังจะเอามาพันละสองต้นนะคะ คือชนิดละสองต้นสองต้นเพื่อที่จะเรียกว่าปลูกน้องไว้เป็นคู่กัน เผื่อว่าต้นใดต้นหนึ่งน้องไม่รอด แต่ปรากฏว่าน้องก็รอดทั้งสองต้นนั่นแหละ นั่นก็คือต้นส้มโอ เนี่ยค่ะ จำชื่อไม่ได้นะคะ เป็นต้นส้ม ส้ม ส้มโอ แป้นสีทองอะไรสักอย่างนะ เพื่อนๆช่างมันเถอะผ่านไป <laughs> แล้วก็มาต้นเงาะนาสาร อันนี้จำชื่อพันธุ์ได้เพื่อนๆ โอ้มันเหลือเชื่อจริงๆเลย <laughs> ต้นเงาะพันธุ์นาสารค่ะ นี่ต้นน้องจะสมบูรณ์หน่อยนะคะ ต้นนี้ โอ้สวยสมบูรณ์มียอดด้วยเพื่อนๆ <laughs> ยอดออกอ่อนๆนะคะ สวยงามนะคะ พันธุ์สมบูรณ์นิดนึง แต่มาอีกต้นหนึ่งนะคะ ต้นที่สองนะคะ ส่วนใหญ่อย่างที่บอกว่าซื้อมาสองต้น เช่นเดียวกัน นี่ก็คือพันธุ์เงาะนาสารเช่นเดียวกัน แต่ต้นนี้ทำไมน้องเย้ๆล่ะคะ มันเป็นยังไงอะลูก ทำไมต้นหนูเย้นิดนึงเนี่ยค่ะ ต้นเงาะนะคะ ต้นเงาะนาสารสองต้นเพื่อนๆอยู่แถวที่สามนะคะ อ้าวถัดมาถัดมา ถัดมาตรงนี้จะมีต้นฝรั่งอีกหนึ่งต้นนะคะ ที่อยู่แทรกระหว่างกลาง เพราะว่าพื้นที่ไม่พอนะคะ รักจังก็เลยขอพ่อว่าปลูกได้ไหม พ่อบอกปลูกได้ เพราะฝรั่งมันคงจะไม่ต้นใหญ่โตมากมายเนาะ แล้วก็ปลูกแทรกระหว่างกลาง ระหว่างต้นเงาะนาสาร ระหว่างต้นละมุดกรอบมะกอก ระหว่างต้นละมุดกรอบมะกอกอีกต้นหนึ่ง ก็เอาต้นฝรั่งมาแจมตรงนี้นะคะ เพื่อนๆจ๋า น้องออกลูกเต็มเลย ดูสิ ดูสิ โอ้โห ลูกดก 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 นี่นี่เพื่อนๆ ออกแทบทุกช่อเลย น่าจะเป็นฝรั่งกิมจูนะเนี่ย โอ้โห จำแม่นขนาดนั้นเชียวเหรอ นี่ไง ออกทุกช่อเลยเพื่อนๆ โอ้ ต้นนี้ต้องดูแลเป็นพิเศษเลยนะคะ นี่นี่นี่กิ่งนี่ก็มี โอ้โห โอ้โห ดูสิ ดูสิ โอ้ ดีใจคนไม่เคยปลูกผลไม้ คนไม่เคยเห็นมาก่อน คนอะไรไม่เคยปลูกผลไม้ คนอะไรไม่เคยเห็น เนี่ยแหละค่ะ ก็เป็นคน คนแบบนี้แหละค่ะ เพราะว่าไม่ เราไม่เคยปลูกผลไม้มาก่อน เราก็ดีใจ ดีใจนะ ถ้าต้นผลไม้ของเราออกลูก มันเป็นอะไรที่ปลื้มอกปลื้มใจมากๆเลย ต้นฝรั่งกิมจูหนึ่งต้นนะคะ อ่า แล้วก็มาอีกต้นหนึ่งนะคะ แถวสุดท้ายของ ต้นสุดท้ายของแถวที่สาม แต่ว่าเขาก็ปลูกแทรกเหมือนกันนี่ก็คือ น่าจะเป็นฝรั่ง <laughs> ผาหลัง ฝรั่งกิมจูเหมือนกันหรือเปล่า น้องต้นเตี้ยเลี่ยติดดินแบบนี้นี่ น้องก็มีดอกให้ด้วย น้องก็มีผลให้ด้วยนะ ไม่ใช่ว่าหนูจะไม่มีให้นะคะ หนูต้นแค่นี้หนูก็ทำผลงานออกมาตั้งสองลูกนะคะ ช่ออื่นมีไหมช่ออื่นกำลังแทงค่ะเพื่อนๆนี่กำลังแทงออกมากำลังแทงช่อออกมาโอ้น่าจะเป็นทุกช่อนะคะแต่ว่าน้องกำลังกำลังเนี่ยค่ะเพื่อนๆนี่โอ้ดูสิน่ารักกระจุมกระจิมต้นเล็กจังเลยเดี๋ยวต้องเอาไม้มาล้อมแล้วแหละเพราะว่าหญ้าออกออกจากตัวต้นของตอนแรกมีหญ้าปกคลุมใช่ไหมไก่ก็คงมาไม่ถึงตอนนี้ก็ออกผลขนาดนี้ถ้าเราไม่ดูแลดีๆมันก็จะไม่รอด <laughs> ไม่รอดสายตาของกุ๊กไก่แน่ๆเลยนะคะใบน้องถูกทำลายนะคะดูสิการปลูก เขาเรียกว่าการปลูกผลไม้ในสวนใช่ไหมถ้าคุณไม่ดูแลถ้าคุณไม่ใส่ปุ๋ยคุณไม่บำรุงเขาคุณก็อาจจะไม่เห็นผลเขาในอนาคตแต่ตอนนี้คุณเห็นผลในปัจจุบันแล้วแต่อนาคตมันจะอยู่รอดปลอดภัยให้เราไหมมันก็อยู่ที่การบำรุงรักษาของเรานั่นเอง <laughs> อยากปลูกนะคะแต่ทำเป็นหรือเปล่านั่นอีกเรื่องหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวต้องเป็นฝีมือพ่อนะคะพ่อคงต้องมาช่วยดูแลบำรุงอู้คลิปนี้ยาวเลยนะคะจบไปก่อนนะคะต่อ อี พี ต่อไปนะคะบ๊ายบายขอบคุณที่รับชมจนจบพบกัน อี พี หน้าค่ะสวัสดีค่ะ